อย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นรายการว่าตอนนี้ครับทางนบขครับเคาะซอยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับทั้งนาปรังและก็นาปี เพิ่มโควต้าส่งออกข้าวอินทรีย์ไปยุโรปนะครับพร้อมตั้งทีมแก้ไขปัญหาพันธุ์ข้าวในระยะยาวครับ เรื่องนี้เองครับนายสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจตุพรบุรุษพัฒน์ครับได้มอบหมายให้ตนเข้าประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติโดยมีนายพิชัยชุนหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมที่ประชุมเองก็ได้รับทราบถึงสถานการณ์ข้าวโลกและก็ข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยคาดว่าราคาข้าวโลกปีการผลิต หกแปด และก็ หกเก้า นี่สิถือกดดันจากสต็อกข้าวอินเดียที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการไว้การระงับการนำเข้า ของข้าวนี่สองเดือนของฟิลิปปินส์การชะลอนำเข้าข้าวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของอินโดนีเซียแต่ยังมีปัจจัยบวกครับซอยหนุนราคาข้าว เช่นผลผลิตข้าวในเวียดนามและกะฟิลิปปินส์ที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภาเวียดนามเองกับประกาศเริ่มเก็บ แวตนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าข้าวเพื่อการส่งออกตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งนโยบายเรานี่เองครับสิมีผลต่อราคาข้าวตลาดโลกในระยะข้างหน้าต่อไปเฮาเองจึงต้องเร่งติดตามปัจจัยเสี่ยงภายนอกอย่างใกล้ชิดครับ
โดยที่ประชุมนบขนะคะที่มีการพิจารณาและมีมติเห็นชอบกรอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากราคาข้าวที่ตกต่ำจากภาวะตลาดโลกช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังค่ะวงเงินสูงสุดบ่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนนะคะจ่ายตรงเข้าบัญชีเกษตรกรโดยจะช่วยเหลือเป็นเฉพาะนาปรังปีหกแปดเท่านั้นสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะปีการผลิตหกแปดและก็หกเก้านี่ล่ะค่ะนบขเพิ่นได้มีการเคาะซอยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทวงเงินสูงสุดบ่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนจ่ายเข้าตรงบัญชีเกษตรกรโดยทางหน่วยเองเพิ่นก็ได้มีการมอบให้กรรมการเข้าและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเร่งดำเนินการเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปโดยเร็วนั่นเองนอกจากนี้เองค่ะที่ประชุมก็เห็นชอบในการจัดสรรโควตาการส่งออกข้าวอินทรีย์ไปที่สหภาพยุโรปของโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี ครบวงจรสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของกรมการข้าวเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจและสนับสนุนผู้ประกอบการของการส่งข้าวอินทรีย์ไปที่ยุโรปนะคะซึ่งกระทรวงพาณิชย์เองโดยกรมการค้าต่างประเทศจะมีการจัดสรรโควตาส่งเข้าไปที่สหภาพยุโรปสำหรับปี สอง ห้าหกเก้า ถึง สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตันต่อปีค่ะ
พร้อมกันนี้ที่ประชุมได้มีการหารือเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะครับให้ได้ผลผลิตต่อไร่นี่สูงขึ้นเหมาะสมกับพื้นที่เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตและการตรงกับความต้องการของตลาดต่างประเทศและกับพันธุ์ข้าวนี่ต้องมีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรจึงได้มีการจัดตั้งครับคณะเหตุงานประกอบด้วยหน่วยงานรับผิดชอบทางด้านของการผลิตการตลาดพิจารณาพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมและกับเพียงพอเพื่อแก้ไขปัญหาด้านคุณภาพข้าวที่บ่ได้มาตรฐานซึ่งส่งผลต่อราคาขายและก็ให้รายงานต่อนบข.ให้ทราบในครั้งต่อไปอีกนำครับ